สวัสดีครับพี่น้องครับโอ้โห ตอนนี้บ่าวโบอยู่ที่วัดโพธิ์นะครับ สบายดีวันเสาร์เด้อพี่น้องเอ๋ยสวัสดีตอนวันเสาร์กันแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้มื้อนี้บ่าวโบอยู่ที่ วัดโพธิ์อีกแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ตระการตานะฮะโดยความฮือฮาของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยว กราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเมืองไทย ฝั่งนี้เลยนะฮะจุดนี้ก็จะเป็นอุโบสถที่มีพระนอนนะฮะ องค์ใหญ่ ว้าว จะมีเสียงเพลงต้อนรับวันตรุษจีนนะครับ นี่เลยครับฝรั่งเห็นต้องถ่ายรูปเลยครับ จะมีมังกรนะฮะ ต้อนรับวันตรุษจีนครับท่านผู้ชมครับ คือสิบอกกันเลยว่านะฮะ สถานที่เมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะเป็นที่น่าสนใจของนักท่องเที่ยวต่างชาตินะฮะ อันนี้ก็จะเป็นนะฮะอุโบสถที่มีพระนอนองค์ใหญ่ที่ น่าตื่นตานะฮะเลื่อมใสศรัทธาด้านในเนาะพี่น้องเนาะ หลายครั้งแล้วที่บาบูเข้าไปด้านในมื้อนี้บาบูจะถ่ายภาพบรรยากาศรอบๆพระอุโบสถให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง นี่เลยครับ โอ้โหพี่น้องเลยนะฮะ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวต่างชาตินะฮะฝรั่งนะฮะคนจีนนะครับ อินโดนีเซียนะฮะมาเลเซีย โอ้โห ฝั่งนี้ก็จะเป็นด้านในนะฮะด้านในอุโบสถ ว้าว โอ้โห พี่น้องเอ้ย
Spenden, spenden und dann so bekommen, so bekommen.
หลายๆครั้งที่บ่าวโบ้ได้มาเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้มาอีกมื้อหนึ่งนะฮะมื้อนี้เป็นวันเสาร์ที่ 3 นะฮะ วันเสาร์ที่ 3 กุมภาพันธ์นะฮะปีพ.ศ. 2567 นั่นเอง นี่เลยครับฝรั่งต้องถ่ายรูปครับ อันนี้ก็จะเป็นคล้องนะฮะตีคล้อง ฝรั่งเขาจะชอบนะฮะ โอ้ sorry ฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งประตูทางเข้านะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นประตูทางออกนะฮะที่เชื่อมต่อไปอย่างทางท่าเรือท่าเตียนนะฮะ นี่เลยครับฝั่งนี้ครับพี่น้องครับ ก็คือจะเป็นทางเดินนะฮะรอบอุโบสถนะครับ คือชาวต่างชาติเยอะมากนะฮะ หลายคักพี่น้องเอ้ย ด้วยความงามนะฮะความงามที่เป็นเอกลักษณ์นะฮะ เฉพาะตัวนะครับเฉพาะวัฒนธรรมของเมืองไทยนะฮะมุมนี้ก็จะเป็นมุมที่ บอกได้เลยว่าสวยงามมาก โอ้โห พี่น้องเอ๋ยฟังดิงามหลายงามหลาย ป๊าด นี่เลยครับซุ้มประตูก็จะมี พญาขจรนะครับ ยักษ์นะฮะยักษ์เขียว อันนี้ก็จะเป็น สัตว์ทาสูรบอกพี่น้อง ต่างชาติจะชอบเลยนะครับ ต้องถ่ายรูปครับต้องถ่ายรูปนะครับเป็นที่ระลึกนะฮะครั้งหนึ่งในชีวิตเคยมา เมืองไทยนะครับ นี่แหละคือสิ่งที่บ่าวโบ้เองก็อยากจะเผยแพร่นะฮะออกสู่สายตานะฮะ ชาวโลกให้ได้เห็นนะฮะ คือที่เห็นนี่ก็จะเป็นต่างชาติเหมือนกันนะครับไม่ใช่คนไทยนะครับเมื่อกี้นี้ คือความงามนะที่ถ่ายทอดออกสู่สายตาชาวโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นทางสื่อโซเชียล หรือว่าทางโทรทัศน์ทีวีเนาะพี่น้องเนาะ งามคักอีหลีนี่เลยงามงามอีหลีพี่น้องเลยนะ อยากบอกออกจากใจว่ามันงามคัก จุดนี้ก็เป็นอีกจุดวิวหนึ่งที่สวยงามนะครับ ที่ชาวต่างชาติมาถ่ายรูปนะครับ โอ้โห คือจะบอกเลยว่าแน่นวัดทุกมือเนาะพี่น้องเนาะตามที่บาวโบได้มามือได้ก็แน่นตลอดเลย ฝั่งนี้เป็นฝั่งทางออก อันนี้คือทางออกครับ นี่เลยครับตีฆ้องนะครับ นี่ฝรั่งเองก็ชอบใจเลยครับ ต้องถ่ายรูปเลยครับสงสัย สุดยอด สุดยอดเลยครับ เป็นภาพที่น่าปลาบปลื้มใจเนาะพี่น้องเนาะเป็นภาพที่น่าตื้นตันเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่เดินเข้าไปนะฮะคือจะเดินวนด้านขวานะครับย่างไปทางด้านขวาได้ออกทางด้านซ้าย คือฝรั่งก็คือจะชอบเป็นพิเศษนะครับคล้องนะฮะ ก็จะมี คนอินเดียด้วยนะครับนักท่องเที่ยวชาวอินเดีย เป็นภาพที่เห็นแล้วก็ตื้นตันใจนะครับปลาบปลื้มแทนคนไทยจริงๆพี่น้องเลย นี่เลยครับท่านผู้ชมครับนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่นักท่องเที่ยวเดินเข้ามาเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้บาโบเองต้องขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปแล้วนะฮะก่อนจากอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจเด้อพี่น้อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของบาโบ สนับสนุนบาโบโดยการไม่กดข้ามโฆษณาก็แล้วกันครับผมสวัสดีครับ